ต่อไปค่ะเราจะมาพูดคุยกับบริษัท Natural Home จำกัดกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นให้แนะนำตัวแล้วก็แนะนำบริษัทนิดนึงค่ะ
ก็สวัสดีครับผมเป็นสถาปนิกของบริษัท Natural Home นะครับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำแบบบ้านนะคะ เราจะแนะนำแบบบ้านไหนคะ
แบบบ้าน เอ็น เอช เก้าหกแปด ครับ
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะได้ชมภาพประกอบกันไปด้วยด้านบนจอนะคะ ซึ่งแบบบ้านนี้มีความพิเศษยังไงบ้างคะ
คือจากโจทย์ที่พื้นที่ของลูกค้าที่มีความหน้าแคบแล้วก็ได้พื้นที่ลึกอะครับ
ค่ะ
ก็เลยออกแบบออกมาเป็นแบบนี้แล้วก็ให้มันมีฟังก์ชันครบทุกอย่างภายในบ้านหลังเดียว
สไตล์การตกแต่งเป็นรูปแบบไหนเอ่ย
เป็นโมเดิร์นโมจิครับ
โมเดิร์นโมจิ ทีนี้เรามาดูแปลนบ้านกันบ้างนะคะว่าเป็นอย่างไรเผื่อใครที่อยากได้บ้านในสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ แต่ว่าคงความเป็นโมเดิร์นแบบนี้จะได้ไอเดียนะคะ ก็จะได้ไปจองปลูกสร้างบ้านกันเชิญค่ะ
ก็เริ่มจากทางเข้านะครับ ก็จะมีที่จอดรถสองคันนะครับ แล้วก็เข้ามาในตัวบ้านก็จะมีเอ่อเหมือนพื้นที่พักคอย ก็คือเอาไว้เก็บรองเท้าหรือว่านั่งใส่รองเท้าได้ครับ ทางด้านขวาก็จะเป็นเหมือนเป็นห้องผู้สูงอายุห้องนอนนะครับ ก็เอาไว้อยู่ด้านล่างเลย แล้วก็ถัดไปโซนด้านขวาก็จะเป็นอ่าห้องนั่งเล่น แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นพื้นที่กินข้าว แล้วก็มีแผนที่เป็นครัวทำอะไรเบาๆอยู่ด้านหลังบ้าน แล้วก็แยกออกไปทางด้านซ้ายก็เป็นครัวไทยครับ มีพื้นที่ซักล้างอยู่ในตัวด้วย
บ้านเรามีกี่ชั้นนะคะ แล้วแปลนชั้นสองเป็นยังไงบ้างคะ
แปลนชั้นสองก็คือคือพอขึ้นบันไดขึ้นมาครับ ทางแยกไปทางซ้ายก็คือจะเป็นห้องนอนเล็กสองห้อง แล้วก็ใช้ห้องน้ำรวมตรงกลางตรงหน้าบันไดอะครับ แล้วทางด้านขวาก็จะเป็นห้องนอน master ก็คือจะมีทาง walk-in closet แล้วก็ห้องน้ำภายในตัว
ค่ะ เท่ากับว่าเรามีสี่ห้องนอน
ใช่ครับ
นะคะ ครบครันทั้งชั้นหนึ่งแล้วก็โซนชั้นสองของเรานะคะค่ะนะคะ ก็คือ create ได้เพิ่มเติมตามความต้องการของคุณเจ้าของบ้านเลยนะคะ